สไตรเกอร์นะ
ไอพี่ไปล็อกเป้าโอ้โห ข้างหน้าผมพี่ข้างหน้าผม โอ้โห เอ็ม จี เอ็ม จี ระวังสามตัวตีหนึ่ง ชุบก่อนคมหนึ่ง มาให้แล้วเปิดชาร์จให้แล้ว
ล้มอีกหนึ่ง อยู่ข้างล่าง
ข้างในอยู่
ล่างเนินนะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า ข้างหน้า
หมด หมดอันนี้ตีนี้หมด สไนสไนระวัง
หลังหลังหลัง
ไม่มีมีข้างบนมีข้างบน
โอ้ยหลัง ข้างบนอีก ข้างบนล้มแล้วบนบนสุดล้มแล้ว
ล่วงคาสโนว์บอร์ด
เออตากาด
นู่นอยู่ข้างบนหลังคา ในบ้านแตก
มาแล้วป้อม
คนที่ยิงล้มไว้
บน บน
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่นี่นี่
แตกอีกหนึ่ง
โอ้โห เกอร์นะ
เอาปีนก็เสร็จดิ ปีนก็เสร็จดิมีตัวสไนเล็งอยู่ข้างล่างด้วย
หลังคาอีกตัวอยู่บนหลังคาอีกตัว
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นปั๊ม
โอ้ข้างล่างพี่
เฮ้ยปาระเบิด
ป้อมตอน
โอ้ระเบิดใครระเบิดใคร
ตั้งอยู่ตรงบันไดตรงกล่องผมพี่ตรงกล่องผม
พี่เห็นตัวไหมน่าจะอยู่ข้างหน้าพี่แหละ
เหมือนเขา
เดี๋ยวผมโยนหมาไว้ข้างหน้า
นู่นนู่นนู่นตรงสะพานตรงสะพานรูบู
ตรงไหนพี่
สะพานสะพาน
ตายไปแล้ว ไหนผม สวยพี่
มาเขาข้างหน้าแล้วพี่มาเขานี้แล้ว
แล้วเขาอ๋อเขาเจอเขาเจอป้อมกันด้วย
อีกตีนึงนี่ไอ้เมื่อกี้ยิงฉันใช่ไหม
ผมไม่ถือสไนเดอร์
สโนนดีแล้ว
อยู่นี่แล้วอยู่แล้ว
แตกหมด
สวยพี่ นั่นแหละนั่นแหละ
นี่กำลังส่องอยู่นี่พี่ส่องอยู่นี่สไนด์
ซ่องอยู่ไหนในโกดังเหรอ
โกดังใช่
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเล่นนะไม่ต้องไปเล่น พี่โยนหมาเช็คไว้ตรงนู้น
ไม่เป็นไร
Enemy down.
พี่ค้างบนเรือตัวหนึ่งพี่พี่ก๊อฟขวามือค้างค้างบนเรือตัวหนึ่ง
ก่อนชุบก่อน ทันละไม่ทันละ
ผมส่องในเรือส่องในเรือขวามือเนี่ย
ทันละ
จะมีตัวค้างซ้าย มือพี่
Dog tags have been scanned successfully.
อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันนะ
นั่นแหละค้างบนเรือตัว
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
นึง อ่ะ ไอ้หมดสวย
เพื่อนเขาคงแบบ เฮ้ยมึงจะหลุดอะไรตรงนี้วะ
ได้ เมื่อกี้ พอพี่ด้วยนะระวัง
Enemy vehicle is nearly.
โดดนะพี่เขาโดด
แตกสอง
พี่ยิงให้หมดก่อน
ตีข้างหลัง ก่อน
Revived flight will arrive in one minute.
สาหัสแล้วพี่ เล่นคาร์ดฟันดาบ ดาบใครอ่ะ
Move.
ไลเทค
เขาอยู่ไหน
ครับครับครับ
อยู่บนแท้งอยู่บนแท้ง
แทง
อยู่บนแท้งอยู่บนแท้งนอนหมอบอยู่
แท็กนี่เหรอ
นี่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 อยู่นี่
ประเด็นคือตอนนี้
เอ้ยคนยิงข้างหลัง
โอ้โอ้โอ้
Engaging the enemy.
ทำไมพลาด
Enemy down.
จบเลย
หลัง
ข้างหลัง
โอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาโอ้โหข้างหลัง
ข้างหลังพี่
Your teammate has been killed.
โอ้โหนี่ไงตัวเขาอยู่ข้างหลังแอบมา ไม่ได้สเกลติดพื้นไว้ ตายฟรีเลยจ้า แต่ว่าตัวนี้แอบมาแน่เลยเนี่ย
Only two teams left.
ตรงเหลี่ยมเหลี่ยมหนีได้พี่เล่นตรงเล่นตรงเหลี่ยมหนีได้อยู่ ไว้
ตัว
ด้วยกันนี่ไง
ไม่ทีแรกเขามีอีกตัวหนึ่งไงคุณตี้อีกตัว